สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้คนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมจ้า มื้อนี้บ่มีหยังพี่น้องมากินข้าวอีกแล้วจ้ายำปลากระป๋องแบบบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องคะบ่ต้องเฮ็ดอีหยังมากมาย ลวกดอกคะน้าค่ะ พี่น้องจ้าไปเก็บมาสดๆเลยนะคะนี่ หวานหวานจ้ะส่วนทางนี้ก็สิมีผักกาดหิน คะน้าสด แล้วก็ผักอีหยังกะบ่รู้จ้ะนี่ผักถั่วหรือผักอีหยังกะบ่รู้เนาะค่ะ แต่ว่ากรอบอร่อยมากๆจ้ะ มาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่หางจวดจัดฟาดบึ้มให้กินแล้วก็สิไปเฮ็ดสวนต่อเนาะจ้ะ ขออนุญาตใช้มือ นี่ถ้วยข้าวสาวพิกุล <laughs> มาได้อจ้ะมาได้อจ้าสุผู้สุคน แซ่บ ผักก็กรอบกรอบเลยพี่น้องกรอบคักอันนี้ อืม อร่อย เก็บมาสดๆหวานหวาน กินข้าวแลงนะจ๊ะเนี่ย สาวพิกุลเป็นคนบ่กินอาหารนั่น อาหารฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มื้อใดก็สิกินแต่อาหารไทยเนาะจ้ะ ผักหลายๆจั่งซี้กินบ่หมดดอกจ้ะพี่น้องจ๋าเอามาโชว์จ้ะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิกินทีเดียวหมดเนาะจ้ะเอาแช่ตู้เย็นไว้กินหลายๆวันได้นะคะ อร่อยอร่อยหุงข้าว หอมมะลินะจ๊ะ หุงข้าวนี่ก็จะหุงใส่น้ำหน่อยๆเนาะจ้ะจะออกแข็งนิดนึง ชอบแบบนั้นเนาะจ้ะ ถ้าเป็นคุณมาถ้าข้าวออกแข็งๆจังหน่อยกินกับน้ำพริกกับหยังก็แซ่บ คำใหญ่ๆพี่น้อง เสียงน้ำหยด ใบคะน้าสดๆจ้ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ใส่หอมแดงพร้อมด้วยจ้ะเนี่ย แซ่บพี่น้อง อืม กินข้าวมื้อใดบ่มีผักบ่มีพริกพี่น้องคือจั่งบ่ได้กิน กินแบบนี้จ้ะมีผักมีพริกแซ่บแซ่บเนาะเฮาเกิดได้ใหญ่มาเฮาก็กินแบบนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้เกิดกับครอบครัวที่ว่า มีเงินมีทองเนาะพี่น้องเนาะ เกิดกับครอบครัวที่หาเช้ากินค่ำ อิหยังแบบนี้ เอา แดดบด <laughs> มันก็สิมืดๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง เกิดในครอบครัวที่หาเช้ากินค่ำเนาะจ้ะ มื้อใดบ่มีก็ไปหาปูหาปลาหาหอยพี่น้องมากิน มื้อใดมีงานรับจ้างมื้อนั้นแหละจ้ะจะได้กินหมู หาลางเที่ยก็บ่ได้กินเอาเงินไปซื้อข้าวพี่น้องเอ้ย นี่เว้าฮอดสมัยก่อนเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็บ่ได้รวยดอกจ้ะ แต่ก็บ่ได้อึดได้อยากคือแต่ก่อนเนาะพี่น้อง หึ บอกฮอดความเก่าความหลังอีกแล้ว อืม เอากินให้เบิ่งคำสุดท้าย กิน กินโดนหลายมันก็สิยาวไปเนาะ โอ้ย กำลังแซ่บเลย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เอามากินนำกัน คำสุดท้ายจ้ะ อืม อร่อย สุดยอด แซ่บ ผักหลายว่าซั่นกรอบกรอบ พุ่น จ้า พี่น้องจ๋าจังในคลิปนี้สาวPiKunขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ